นี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ได้กินละมุดมื้อนี้
ด้วยการบ่ปรึกษากันนะครับ พี่น้องการสิถ่ายคลิป ซีนส้นซีนตัวพี่น้องมื้อนี้ อีกกองนึงกับซีนคือกันครับ พี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวแล้วมันครับ
นะ
หมองท่านประธานมากตัวนี้
เออ
บ่แม่นบ่ปรึกษานัดกันในใจ
อันว่าซื้อมาย่างกับย่างนำกัน ซื้อมาจู้กับจู้นำกันพี่น้องครับ
บ่มันคิดไปในแนวเดียวกัน มันฝนตกลิ้นในมื้อนี้
เนาะแม่นอยู่ดอก
ไปเฮ็ดเวียกบ่ได้
มื้อนี้ก็
ไปไสมาไสบ่ได้ก็เลยมา พำนักอยู่โฮมสเตย์เฮานี่ล่ะ
<laughs>
ครับบรรยากาศนี่แหละครับนี่ ถอนไปน้ำพร้อม
อันนี้เป็นซีนซี่โครงครับพี่น้องครับ นี่ย่างแซ่บนี่
ย่างกองละตอนก็พอดอกเนาะ
แต่ว่าขันเฮาของเฮาบ่ย่างก็ได้เด้ ย่างอันนั้นก็ได้เด้
มาเห็นแก่โตเด้อ
บ่ได้เห็นแก่ตัวนะขี้ที่นะ
ชิ้นสองกองย่าง
ชิ้นสองกองย่างกองเดียว โอเคครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้อง เฮากับมักใส่แค่ผงชูรสหลายๆ แล้วดีหน่อยนึง น้ำปลาหน่อยนึง เน้นผงชูรสครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับผม ไอ้บ่าวสกลคนสว่างเพิ่นมาเยี่ยมมายามไอ้บุษโลครับผม หาเบิ่งว่าเพิ่นได้หยังมามื้อนี้สิคือกันบ่ ของท่านประธานสิสุกแล้ว ของเฮาก็ลงเลย บ่ต้องอันนั้นให้มันยากพี่น้องครับ คืออันพี่จ้าเพิ่นว่าแหละครับผม บ่ต้องหยังมากมาย นี่ พี่น้องครับ พี่น้องถามหาวุ่นวันวุ่นวันว่าน้าเตี้ยพานเตี้ยไปไส มื้อนี้น้าเตี้ยมาแล้วพี่น้องครับ ไปรับมาตั้งแต่สนามบินดอนเขืองตี 4 ครับพี่น้องๆ
ลงเครื่องมาใหม่
อิหยังก่อน นครไส้แอร์ไลน์ครับ
อุ่นๆ นี่เดี๋ยวนี้ เพราะว่ามากินเขาอยู่ละ อะไรคิดว่าดี
เพิ่นคิดฮอดบ้านแฮงว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้มาแล้ว มื้อนี้มาแล้ว มื้อวานนี้ยายบัวลอย มื้อนี้น้าเตี้ยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวสิ้นเฮาสุกเฮากะสิไปซอยสู่กันกินนะครับพี่น้อง บาดนี้ นั่นแหละคือแล้วตอนนั่นแหละ
ก็เนินเนาะ
หวาน
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยตาย
นี่ มา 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 สุกแล้วครับ สุกแล้ว เอาครับพี่น้องครับ แอมแปะ ย่างซี้นเฮาก็ทำการสุกเรียบร้อยครับพี่น้อง
เขยใหม่กินนำเลยเด้อครับผม
จ้า จ้า
ครับ
ปั้นข้าวปั้นใหญ่ๆ เด้
ที่จริงเอาคำใหญ่ได้เขยใหม่ก็เลยเอาคำน้อยๆ หน่อยนะ
โอ้ย
อุ้ย ถืกใจเนาะ เอาคำใหญ่ๆ วันนี้ นะ
กินคำน้อยมันบ่คือเด้
แม่นบ่ครับ
ครับผม
เอ้า
มื้อนี้อ้ายไส้ครับผม บ่าวสกล คนสว่าง
ครับผม
เพิ่นให้เกียรติมาเยี่ยมมายามท่านประธานครับ ไอ้วุสโลนะครับเนาะ เยี่ยมยาม ใจจิตภักดีครับผม เพิ่นก็เป็นอินฟลูอยู่บ้านเดียวกันแหละครับผม อยู่บ้านเดียวกัน แล้วก็เห็นกันแต่โดนแล้วครับพี่น้องครับ
แต่ว่าหาโอกาสมานะ
ครับ
ต่างคนต่างมีหน้าที่ครับผม
เพิ่นสิไปอีกแล้วครับนี่ เพิ่นสิบินไปไต้
ไต้หวัน ไต้หนู เอ้ย ไต้หวัน ไต้หวันครับผม
ไปไต้หวันครับผม
ห้ามื้ออะไปแล้วก็เลย
ครับ
หาโอกาสมาเล่นครับ เพราะว่าเพิ่นอะไรครับ
ครับ
ทีมงานนะครับ
ก็ให้ไปไต้หวันอีหลีเด้อ อย่าไปไต้หนูเด้อเจ้าน่ะ
โอ้ เมื่อกี้มันก็ติดไต้หนูให้ผมนะ ไต้หนูหรืออีหนูเนาะเนี่ย
หนูท้องลายบ่
ออกกล้องเด้อ ออกกล้องเด้อ
บ่ตัดออกดอกกันนี่ ตัดออกอากาศ
ค่าตัดจะได้เสียหลายแล้ว โอ้ย ไม่น่าเลยผมนี่ ไม่น่าพูดออกไปเลย โอ้ ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ท่านร้านยังบอกดินเนาะสักหน่อย
ครับ
จ้า จ้า จ้า
ผู้ไปทางไกลกับโซๆ มันๆ ครับผม
ยังว่ามื้อนี้ละ ได้มานี่แล้วก็ดีใจแล้ว
ครับ
ครับผม
ตอนที่ได้ไปไต้หวันก็ได้
ครับ ดีใจครับ ดีใจ
จังหน่อยว่า โอ้ อยู่ใกล้กัน คือผมมาหากันอยู่ว่าอยู่นะครับ
ครับ
พ้อกันจะอยู่ร้านค้าเนาะครับ
ครับ
ย่างไปเป๊กบ่
ย่างไปเป๊ก
ผมแม่นครับผม ไปซื้ออันผงซักผ้ามาซักผ้าให้เมีย
เอาคือกันอยู่ตัวนี้โอ้ย
เอ้า
มันเป็นแต่ข่อยผู้เดียว
หน้าที่เดียวกันครับ โอ้ย โอ้ย เว้าไปเว้ามาเลย
เอา
หน้าที่เดียวกันครับผม
แก้ม แก้ม
ได้มาหากันเนาะ
ครับ โอ้ย แต่บ่ได้มา ได้รู้จักกัน
อันนี้เด้ขนาด
เอาคนไปซื้ออันน้ำยา
มาเฮ็ดหยัง
ซักผ้ามาให้เจ้า
บ่
เอาดีเด้อพ่อ เดี๋ยวเพิ่นไปสอบสวนคนละที่เลยเด้ เว้าบ่คือกันยาก โอ้ แซ่บๆ ครับ มื้อนี้มากินข้าว
ครับ ครับพี่น้องครับ เวลาก็ล่วงเลยมาหลายขวดแล้ว โอ้ หลายเติบแล้วครับผม ไอ้วุสโลครับ บ่าวสกลคนสว่างเกษตร อำลาจากพี่น้องไปส่ำนี้นะครับผม
เอาแล้วบ่
พ้อกันมื้อหน้า
บ่ มื้อหน้าเนาะ มื้อนี้อยากหลับแล้วแม่ โอ้ มันจะควรแล้ว
ครับผม
ครับผม
เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ